ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ครับอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งช่วงนะครับ ผมได้มาเยี่ยมชมสวนพี่ดำนะครับที่บ้านพงหยานครับสวนที่พี่ดำตั้งฉายาไว้ว่าสวนสามไร่นะครับ นี่ครับที่เห็นทุเรียนที่ที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับเพิ่งตัดไปหมดเมื่อที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับหลังจากที่ตัดไปก็ได้ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มใบพร้อมกันด้วยนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูมาชมกันว่าทุเรียนนะครับที่เพิ่งตัดหมดไปวันที่สิบเอ็ดสิงหาในระยะมีดสุดท้ายนะครับเราจะมาดูว่า จะมีการพร้อมที่จะออกดอก แล้วหรือยังนะครับ นี่นะครับเป็นความกังวลของ ชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับว่าทุเรียนนะครับที่ตัดไปตัดล่าหรือตัดช้านะครับจะทำให้ทุเรียนที่ออกดอก ล่าช้าลงไปด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูมาพิสูจน์กันว่าทุเรียนที่จะแตกตาดอกหรือแตกตาใบพร้อมยังครับพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมกับผมได้เลยนะครับจากช่องลุยสวนไปด้วยกันครับ ไปปลายสิงหา มามาดูมีดอกอะไรหรือยัง
มีอะไรยังอ่ะเนี่ยหมอกูอุ้ย
ครับ ครับขอบคุณครับ นี่นะครับ
อันไหนเต็ม
ความเป็นห่วงและความเป็นกังวลนะครับที่ตัดไป
นี่ดูตัวนี้
มีดล่าสุดนะครับ กลางเดือนสิงหาเนาะกลัวไปดอกที่ไม่ออกตอนนี้ดอกมาแล้วนะครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิงหา
อ่าสิบเอ็ดสิงหานะครับนี่นะครับ
นี่ตัวนี้ดูตัวนี้
นี่ดอกมาแล้วครับทุกต้นเลย
อันนี้เพียบเลย
<laughs> นี่ครับ
เยอะ
ตอนนี้ผมต้องเอาอกเอาใจเขาหน่อยนะเขาจะเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับ
สาธุ
<laughs> ผมต้องดูแลดูใจเขาหน่อยฮะ เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าสวน นี่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมและถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่นะ ถือว่าระยะนี้ก็ ก็เหยียดยาวแล้วครับ นี่นะ ระยะนี้ก็คงจะเป็นระยะตาปูแล้วนะครับผ่านจากระยะไข่ปลามาแล้วนะครับก็เข้าสู่ในระยะของตาปูแล้วนะครับ ครับและนี่นะครับอีกอีกหนึ่งต้นนะครับที่ตัดมีดล่าสุดไปนะครับวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูใกล้ๆเลยนะครับว่าหลังที่ตัดไปมีดล่าสุดนี่ก็พร้อมที่จะฟอร์มตาดอกหรือว่า มีตาดอกแล้วหรือยังหรือมีตาใบนะครับ นี่นะครับต้นนี้นะฮะ มีอยู่สามสี่ต้นนะครับที่ตัดไปมีดล่าสุดนะเดี๋ยวผมจะมาดูใกล้ๆนะครับว่าเขาพร้อมที่ จะแตกตาใบหรือว่าแตกตาดอกนะครับ ครับเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับแตกออกมาเป็นระยะไข่ปลานะครับ นี่นะ ถือว่าถือว่าผ่านเลยนะครับ สำหรับทริปนี้ของสวนพี่ดำครับสวนสามไร่นะครับ
อันนี้ได้สิบลูกเลยนะ
ได้ครับต้นนี้ก็น่าจะไว้ได้ประมาณสักห้าสิบ นี่นะครับถือว่าได้ออกกระจายไปทั่วกิ่งทั่วทรงพุ่มเลยนะครับนี่นะครับที่ชาวสวนชาวเกษตรกรต้องการนะครับการไล่จากปลายมาแล้วไล่เข้าโคนกิ่งแล้วมีดอกกระจายอย่างนี้นะฮะนี่นะครับเป็นผลดีของชาวสวนชาวเกษตรกรเลยนะครับ ครับแต่ถ้าระยะนี้นะ สิ่งที่ควรระวังนะครับกลุ่มของอ่าเพี้ยต่างๆนะครับเพี้ยจะมาดูดน้ำเลี้ยง ได้ที่ดอกนะครับแล้วก็เชื้อรานะฮะครับเชื้อราโรคของแอนแทรคโนสหรือว่าโรคดอกเน่านะครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในระยะของปลายฝนต้นหนาวนะครับชาวสวนชาวเกษตรกรก็ควรที่จะ ฉีดยานะครับฉีดยาหรือ ยากลุ่มของเพี้ยต่างๆนะครับก็กลุ่ม ยากำจัดเชื้อราด้วยนะครับ
นั่น
นี่ครับ ความที่เป็นห่วงหรือความกังวลของของพี่ดำนะตอนนี้ก็หมดห่วงหมดความกังวลแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ ออกออกทั้งต้นนะครับออกทั้งออกเยอะมากนะครับ
เออเพิ่งเห็นนี่แหละว่าเพิ่งพ่นยาสะสมไปเมื่อวันซืน
ครับ
ออกมาดูเยอะเร็ว
พี่ดำพี่ดำผมถามอีกสักครั้งหนึ่งย้ำย้ำชัดๆเลยว่าต้นนี้กี่ปี
ไหนอันนี้นะ
นี่ครับครับนี้กี่ปีพี่ดำ
ต้นเนี้ยนะ
ครับใช่ใช่
ยี่สิบยี่สิบฝ่ายี่สิบขึ้นอ่ะ
ตีประมาณยี่สิบห้าปีเนาะ
น่าจะได้
นะเอาอายุลูกสาวเป็นตัวเกณฑ์เนาะเป็นหลักประมาณนั้นครับประมาณยี่สิบห้าปีมีออกดอกแล้วเนาะมีแล้ว
เนี่ยมี
ครับ
แต่อันนี้ยังยังไม่ชัดเท่าต้นนี้
ยังไม่ชัดนะถือว่าโอเคแล้วพี่พี่มองข้างบนครับต้องมองบนมองล่างฮะมาจากขาวๆครับจะมองล่างขึ้นไปบนไม่ได้ครับ <laughs> เพราะต้นยี่สิบกว่าปีเราต้องมองจากบนลงมาข้างล่างครับ นี่นะแล้วต้นนี้ล่ะต้นนี้กี่ปีเนี่ย
ไหน ก็พอกันอ่ะ
พอๆกันเนาะครับนี่นะฮะ
แต่นี่กิ่งมันเขาจะไม่ฟางเท่าอันนี้
อืม
เดี๋ยวห้าวันมาดูใหม่ ถ้าดวนถ้าดวน
อันนี้ครับหมด หมดความกังวลหรือยังครับสบายใจยัง
สบายใจ
สบายใจแล้วเนาะอืมสบายใจไม่สบายใจก็ใช้เงินล่วงหน้าไปแล้วใช่ไหม ใช้เงินล่วงหน้า <laughs> แล้วพี่ดำไหนหันหน้าไปสิใช้เงินล่วงหน้าไปกี่ล้านแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่ครับต้นนี้นะที่เราตัดกิ่งลอกกิ่งเนาะ ตัดกิ่งแล้วตัดแขนงด้วยแล้วก็ตัดลูกด้วยพร้อมกันเลย
ต้นนู้นไปดูต้นนั้น
ดูต้นนี้อะไรไม่น่าพังแบบนี้
ต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง แม่ดู
นี่นะครับไม่เป็นไรครับนี่นะครับ นี่นะถ้าตัวนี้กี่ปีพี่กี่ปี
ปลูกพอๆกัน
พอๆกันนะประมาณยี่สิบห้าปีเนาะ
โอ้พอๆกันยี่ห้ายี่สิบ
ครับประมาณยี่สิบห้าปี
แต่ต้นเขากำลังสวยนะ
นี่นะครับทุเรียนพี่ดำปีนี้นะครับกะว่าเอาทุกต้นนะ
ทุกต้น
ครับ
มันเป็นกระดูก
ไปหนูไปสวนนู้นมาสวนที่ไหน
อ่ะ แล้วไป
พี่ดันขยาย
เออไม่ได้ยินว่าพ่อมุด รถนุ่มไม่ได้ยิน อันนี้มาแล้วเนี่ยเล็กที่ว่าไม่มา
พี่เมย์มาใช่ไหมมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วดูในตุ่มๆขาวเต็ม
แต่ยังไม่ชัดเท่าอันนู้นอันนู้นชัด
โอ้ยมันชัดแล้วพี่นั่นน่ะตุ่มขาว
ของแท้เลยครับมาตรฐานเลย
เออถามนี่ดูเต็มเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เต็ม ทุกกิ่ง
อันนู้นก็เยอะแล้วนะพี่สวนนู้นอ่ะ
เออเยอะ วันนี้มันไปเข้าตัง นี่ไม่ออกก็จะเอาให้ออก
ครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเนาะตอนที่ไม่ออกเรายังทำให้ออก
เอากิ่งนึงสามลูกพอไหม
เพราะสามลูกสี่ลูกได้ครับกิ่งมันใหญ่พี่ไม่เป็นไร
เออ ไม่ต้องออกนะ
ถือถือว่ากิ่งเยอะครับเราจะไว้ลูกได้มากครับ นี่ครับแล้ว แล้วนี่ก็คือความพร้อมของของพี่ดำด้วยนะที่เราได้เตรียมต้นแล้วก็ตัด
ตัดแค่ไหน
แต่งกิ่งแขนงไปก่อนหน้านี้แล้ว
พอตัดปุ๊บมันออกเลย <laughs> ก็เลยสวย
ครับ นี่นะฮะ
สวยไปเลยอ่ะ
พี่แล้วสวนนู้นอ่ะ
อันนี้ก็หนักต้องไปดูเอง
ครับสวนนี้นะครับสวนที่อีกหนึ่งสวนนะครับที่บ้านพงหยาครับสวนดำก็ตั้งฉายาให้ว่าสวนสามไร่ ใช่ไหมพี่ดำ
ฮะ
สวนนี้พี่ดำตั้งฉายาว่าสวนสามไร่ใช่ไหมอ่านี่แหละครับสวนสามไร่ของพี่ดำนะนะครับก็มีหลาย หลายอายุครับหลายอายุส่วนมากจะเป็นหมอนทองนะครับ
ไม่ได้นั่นไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นะครับสวนพี่ดำนะครับไม่ว่าสวนหนึ่งไร่สองไร่หรือหรือสามไร่นะครับ ค่อนข้างฮะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่การออกดอกนะครับ
เนี่ยจะเห็นเพราะมัน อะไรที่มัน
นี่ฮะการเตรียมความพร้อมหรือสัญลักษณ์ของต้นนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะทำใบนะฮะ ช่วยในการเจริญเติบโตของทั้งต้นและใบนะครับหรือหยุดการเจริญเติบโตของต้นและใบนะครับคือความพร้อมนะฮะความพร้อมของต้น
หันมา
ครับ
ไม่เห็นหรอกโอ้ครับ
พอถึงเวลา พอปลายฝนต้นหนาวครับถึงเวลาเขาก็จะออกดอก
นี่ก็ออกเนี่ยมันไม่ออกเนี่ย
ให้เราเห็น
ออก
แบบนี้แหละครับ
ดู
แบกไม่ไหว
นะครับไม่ต้องกลัวครับพี่ดังมาใช้ตังเป็นฮะเขาเอาตังอนาคตมาใช้ก่อนแล้วฮะตอนนี้สบายใจแล้วครับ <laughs> ยิ้มแล้วครับสบายใจแล้วครับตอนนี้
ออกอันนี้ออก
ครับเพราะว่าใกล้บ้านเดี๋ยวเรามาดูดูทีหลัง <laughs>
เนี่ยตัวนี้ก็ออกนะ
นี่นะครับนี่ฮะเจ้าของสวนนะครับพี่ดำนะฮะตอนนี้ก็ไปชื่นชมผลงานของตัวเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุเรียน ออกดอกครับออกดอกแล้วนะครับทุกต้นเลยนะครับ
ที่เขามันจะฉ่ำน้ำออกของพี่ดำแล้วเขายังตามพื้น
ครับนี่นะครับก็เดินกันไปคุยกันไปนะครับมีความสุขนะวันนี้พี่ดำนะฮะหลังจากเครียดมา
อันไหน
หลายเดือนนะฮะตอนนี้ทุกสวนถือว่าออกหมดแล้วนะครับสำหรับสวนพี่ดำ
จะเอ๋จะเอ๋ใบสวยปะ
สวยครับสวยไม่ต้องสวยแบบนางงามนะครับสวยแบบนางเอกก็พอ
เพราะเราไปส่งไปใต้ ไปใต้ตัดนะ ตัดสิบเอ็ดสิงหาเนี่ย มันออก
นี่นะครับคือความพร้อมและความสำเร็จนะครับวันนี้ก็เราก็เหนื่อยกันมาแล้วนะครับแล้วก็มายืนดูความสำเร็จพร้อมๆกันนะฮะผมก็ดีใจกับชาวสวนชาวเกษตรกรไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับ
ข้ามยังไม่จบ นั่นก็ยังไม่ปล่อยแค่นั้นแค่นี้นะอีกนั่นน่ะ
ตอนนี้เราก็ผ่านไปแล้วครับผ่านไปอีกหนึ่งหนึ่งขั้นตอนครับอีกหนึ่งช่วงนะครับถึงแม้พายุจะเข้ามาหรือมาหรือว่าจะออกไปนะครับพี่ดำกับพี่สมศักดิ์ก็ไม่หวั่นนะตอนนี้ของฉันออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับทุกครั้งและทุกปีนะครับก็คงจะมีปัญหาหรือมีความกังวลนะครับว่าทุเรียนทำไมถึงไม่ออกดอกทุกต้นนะครับ เพราะนั้นนะครับชาวสวนชาวเกษตรกรสวนทุเรียนครับบางครั้งเราต้องมีนักศาสตร์มีทั้งศิลป์นะครับเราต้องมีการเข้าใจของธรรมชาติด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราเติมธาตุอาหารหลักอาหารรองหรืออาหารเสริมนะครับหรือมีการที่ควบคุมน้ำที่ดีนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าทุเรียนต้องออกทุกต้นได้แน่นอนครับ
ใช่ไหม
ชัดนะฮะมันฟอร์มตาดอกแล้วครับมันมีทั้ง อ่า ไข่ปลาทั้งตาปูเลยนะครับ
กำลังมาเพียบ
ครับกำลังมาเลยครับกำลังมาเดี๋ยวตอนนี้เราก็คงจะต้องอัดน้ำนะครับอัดน้ำแล้วก็ เราจะพ่นจำพวกของ กลุ่มอาหารเสริมหรืออาหารรองพวกกรดอะมิโน อ่าที่สกัดจากพืชนะฮะตอนนี้นะครับเราฉีดใต้ถุงพุ่มเลยครับ แต่กลุ่มของธาตุกรดอะมิโนนี่ที่สกัดจากพืชนี่ไม่ให้ฉีดทุกครั้งนะฮะจะให้ฉีด สัก สักหนสองหนก็พอให้ตะดอกออกมาจนจนเราพอใจแล้วเราถึงหยุดฉีดนะฮะแต่ไม่ฉีดทุกครั้งไปนะครับ แล้วกลุ่มของกลุ่มของแคลเซียมและโบรอนเนี่ยเราเราก็ต้องฉีดควบคู่กันไปเลยนะครับ ถือว่าออกแล้วครับออกออกเยอะแล้วครับพี่ดำ แต่เราต้องดูจากปลายปลายก่อนจากบนยอดก่อนนะครับแล้วก็ไล่ลงมาตามต้นหรือตามใต้ล่างตรงพุ่มนะฮะ นี่นะครับต้นนี้นะกะไว้ว่า อ่าต้นละห้าสิบลูกก็พอนะพี่ดำเนาะ เราตีไปว่าต้นห้าสิบลูกนี่ตกลูกก็สามโลสามโลนี่ห้าสิบลูกก็ร้อยห้าสิบโลร้อยห้าสิบโลคูณเก้าสิบ ตกเท่าไหร่พี่ หมื่น หมื่นสามห้าร้อยเนาะนี่นะครับนี่นะคิดเล่นๆนะครับหมื่นสามกับห้าร้อยนะฮะนี่นะครับต่อหนึ่งต้นนะครับคิดแค่ อ่าลูกก็สามโลพอนะครับ และตอนนี้พี่ดำก็รวมๆแล้วนะครับแปลงหนึ่งไร่สองไร่และสามไร่รวมแล้วประมาณร้อยต้นได้นะตีไปครับคิดเล่นๆนะ ล้านสามนะพี่เนาะล้านสามก็พอเนาะ นะครับก็ต้องถึงสองล้านเนาะ ก็เดี๋ยวสองล้านนี่เราต้องให้ทุเรียนเล็กโตก่อนทุเรียนเล็กมีกี่ต้นพี่ตอนนี้
มีสักร้อยสามต้น
ร้อยก็สามต้นอ่ารออีกอีกสักห้าปีเนาะ อีกห้าปีได้แน่นอนครับเศรษฐีเงินล้านนะครับ สำหรับชาวสวนทุเรียนที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี ครับทุเรียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับสวนพี่ดำพงหยานะครับ ครับเป็นไงบ้างครับทุเรียนสวนพี่ดำบ้านพงหยานะครับ นี่นะ ความที่ชาวสวนทุเรียนครับมีความห่วงและมีความกังวลนะครับว่าการที่เก็บเกี่ยวผลผลิตช้านะครับจะทำให้ทุเรียน ติดดอกออกผลจะยืดระยะเวลาที่จะเนิ่นนานเกินไปนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีสูตรสำเร็จนานแล้วนะครับ ทุเรียนนะครับไม่ว่าตัดก่อนหรือตัดหลังนะครับหมดก่อนหรือหมดหลังนะครับ เราก็สามารถดูแลต้นและฟื้นฟูต้นพร้อมจะ ทำใบและทำลูกในเวลาเดียวกันได้นะครับเมื่อต้นใบและมีความพร้อมมีความสมบูรณ์แล้วนะครับเมื่อถึงระยะเวลานะครับที่กำหนดของการที่เราจะสะสมอาหารนะครับขอให้เติมธาตุอาหารหลักอาหารรองและอาหารเสริมนะครับให้ครบกำหนดระยะเวลาแล้วก็ ถูกเวลาถูกที่และถูกสูตรนะครับ ผมมั่นใจได้เลยนะครับว่า ถึงแม้เราจะตัดหรือเก็บเกี่ยวทีหลังเขาครับ แต่ผมเชื่อว่าดอก ออกก่อนได้แน่นอนครับ